สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจิตอาสากลุ่มที่2 เซกที่ 26 วันนี้พวกเราลงพื้นที่ดำเนินโครงการส่งเสริม กีฬาและพัฒนาสนามกีฬาโรงเรียนบ้านท่าบ่อครับ วันนี้เราทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
สภาพสนามกีฬาในปัจจุบันมีความชำรุดทรุดโทรม สีที่ทาไว้เริ่มจางหาย หรือมีคราบสกปรกติดอยู่ ซึ่งส่งผลให้สภาพแวดล้อมดูไม่สวยงาม และไม่ดึงดูดให้นักเรียนมาใช้งาน การทาสีสนามกีฬาใหม่เป็นการปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ดูสะอาด สดใส และมีความน่าใช้งานมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยยืดอายุการใช้งานของโครงสร้างพื้นฐาน ลดการเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ เช่น พื้นสนามลื่นเนื่องจากสีที่หลุดออก ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ และต้องการที่จะซ่อมแซมทาสีสนามที่เลือนลาง จึงได้จัดทำโครงการจิตอาสาส่งเสริมกีฬา และพัฒนาสนามกีฬาโรงเรียนบ้านท่าบ่อ บริเวณภายในโรงเรียนบ้านท่าบ่อ เพื่อให้มีสนามกีฬาที่มาตรฐานในการใช้ในการเล่นกีฬา
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มจิตอาสากลุ่มที่2 Sec ที่26นะครับ จะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยนะครับ อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่พวกเราเอาโครงการมาลงที่นี่ครับ
อ๋อยินดีมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
โรงเรียนบ้านท่าบ่อยินดีต้อนรับ น้องๆจิตอาสาทุกคนเลยนะคะ คือมีกิจกรรมอะไรดีๆ ทางโรงเรียนก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
แล้วมีคำติชมอะไรไหมครับ
อ๋อไม่มีคำติชมเลย มีแต่คำขอบคุณค่ะ มีแต่คำขอบคุณถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี ดีกับน้องๆทุกคนที่มีจิตอาสา ดีกับทางโรงเรียนที่โรงเรียนได้รับ การอนุเคราะห์ได้รับการช่วยเหลือได้รับความเมตตาจากมหาวิทยาลัยด้วย แล้วก็น้องๆก็ได้มาเห็นบรรยากาศของโรงเรียน และน้องๆที่โรงเรียนก็ได้เห็นความมีจิตอาสาของพี่ อย่างน้อยก็ได้เห็น พี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ดีมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้พวกผมกลุ่มจิตอาสากลุ่มที่2นะครับ Sec ที่16มาลงพื้นที่มาบริจาค อุปกรณ์กีฬาและมาทาสีสนามกีฬาให้อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจและก็ชื่นชมนักศึกษานะคะที่มาทำกิจกรรมดีๆให้โรงเรียนในเกือบทุกๆปีปีนี้ก็หลายๆปีที่มาอยู่ที่นี่ก็มาทุกปีค่ะขอบคุณก็รู้สึกชื่นชมค่ะที่ทำให้โรงเรียนเรามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในทางทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วอาจารย์มีคำติชมอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีค่ะมีแต่คำชมไม่มีคำติค่ะไม่มีคำติเลยค่ะมีแต่คำชมลูกขอบคุณกิจกรรมดีๆนะคะที่ราชภัฏส่งนักศึกษามาพัฒนาในพื้นที่ของโรงเรียนเรา นะคะ
พวกเรากลุ่มจิตอาสากลุ่มที่2 Sec 26ขอขอบคุณโรงเรียนบ้านท่าบ่อและขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ